โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ โอเคในวันนี้มาอยู่กับผมในช่อง Znapter นะครับ อ่ะ อ๋อวันนี้ผมจะมาสอนเล่น rov ในเมาส์คีย์บอร์ดมือถือนะครับ ทุกคนจะเป็นรุ่นนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ให้เราโหลด Kugamer มาก่อนนะครับเดี๋ยวผมเอ่อจะทำอันนี้ไว้ให้นะครับ ก็เป็น เอ้ย ไม่ใช่ดิผมสอนไปแล้วนะครับ ลืมนะครับ ผมสอนไปคลิปที่แล้วเลยนะครับ ทุกคนไปเยอะก็ย้อนไปดูได้นะครับ ทุกคน มานะครับ ให้เราไปโหลด Kugamer มาก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะจากนั้นก็กดเข้าไป โหลดเสร็จแล้วกดเข้าไปเลย โอเค โอ้ย โอ้ย อ่ะ มันจะเชื่อมให้ขึ้นบลูทูธนะครับ ก็เชื่อมนะครับ ผมสอนไปแล้วนะ ผมจะไม่สอนแล้วนะคลิปนี้ โอเค ให้เรานะครับ ไปที่อันใดอันหนึ่งที่เราไม่ตั้งปุ่มนะครับ ไปที่อันไหนก็ได้นะมันจะมีเกมเนี่ย ไปที่อันไหนก็ได้นะครับ ที่เราไม่ได้ตั้งปุ่มไว้นะครับ โอเค เอ่อสำหรับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวขอเอาตัวอย่างดีๆกัน อัน อัน อันนี้แล้วกัน อันนี้นะ มา ให้เรา มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ไปที่รายการนะครับ มันก็จะมีให้เลือก พับ จี นะครับ Crossfire นะครับ Life After นะครับ Battle Mode Survival Mode นะครับ เยอะแยะเลยนะครับทุกคน นะ Minecraft Last Day นะครับ แต่เราจะมาเลือก MOBA Game นะครับ กดเข้าไป มันก็จะเป็นปุ่มใน rov เป๊ะเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะ โอ้ย โอเคนะครับ จะเป็นปุ่มใน rov เป๊ะๆเลยนะครับทุกคน อ่ะ ให้เรามัน ให้เรากดเลิกนะครับ กดมันกดใช่นะครับ มันจะมีให้ขึ้นบันทึกนะครับ กดใช่ไป โอเค แล้วเราเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นั้นเลย กดเข้า rov ได้เลยนะครับทุกคน ไม่ต้องตั้งปุ่มอะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้าอยากจะตั้งก็ตั้งได้นะครับทุกคน แต่นั้นผมแบบ ผมแบบไม่ใช่ดิ ผมทำเค้าโครงให้เฉยๆว่า rov ปุ่มจะต้องเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็อันนี้คือเค้าโครงนะครับ ไม่ต้องแคปรูปแล้วนะครับ ไม่ต้องแคปรูปก็คือไปกดปุ่มแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเคมาก็เข้าเกมนะครับทุกคน โอเค รอมันแป๊บหนึ่งนะครับมาแล้วอ่ะ โอเค เฮ้ยไวๆหน่อยดิ อ่ะ นี่นะครับมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขอปรับภาพสุดยังวะไม่สุดดีกว่า นี่นะครับ เขาโครง โอเค นะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับทุกคน ก็ลองไป test ดูว่าปุ่มตรงหรือเปล่าถ้าไม่ตรงก็แคปรูปแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผม test ด้วย
We will meet them with overwhelming fury.
Makoto เดี๋ยว
ตามฉันมาแล้วพวกเจ้าจะปลอด
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน โอเคก็มาแล้วนะครับทุกคน นะก็เดินได้ปกติทุกอย่างนะครับทุกคน มาแล้วนะครับเนี่ยมาแล้วนะครับโอเค ก็เดินได้ปกติทำอะไรได้ปกตินะครับ
Eliminate by all means necessary.
แต่ นะครับทุกคนเราต้องใช้เมาส์กดนะครับกดใช้ skill นะถ้าเราจะเอาเมาส์ออกมาเราต้องใช้เมาส์กด ในการใช้ skill
Quantum leap!
แบบนี้คือมันจะยากใช่ไหม เออ เราว่ามันจะยากแล้วกันนะครับทุกคน ให้เรานะครับมา ค่าเกมนะครับ ให้เรานะครับมาที่ค่ามุมกล้องแบบนี้มาที่ควบคุมก่อนนะครับแล้วก็มามุมกล้องให้เราเลือกเป็นปิดนะครับให้เราปิดเมาส์ได้เลย
Metal body,
เนี่ยทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ
a killer's soul.
ไอ้ที่เอ่อขาวขาวขาวโดๆมาเนี่ยก็คือผมมันจะเป็นการผมก็คือผมเลื่อนเมาส์อ่ะแต่นี่คือแบบหน้าจอมันไม่เลื่อนไง อ่ะเวลาเราเนี่ย คือผมจะบอกให้นะครับถ้าเราเปิดไว้นะครับเปิดไว้นะครับเป็นสไลด์นะครับแล้วเราปิดเมาส์ เนี่ยคือเราจะหันหน้าจอได้มันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือแบบบางคนมือไม่นิ่งใช่ไหมมันก็ แบบ
Could use a couple more
หน้าจอไปตรงนี้บ้างตรงนี้บ้างอะไรบ้างนะครับทุกคน
enhancements.
ก็คือให้ปิดแบบนี้นะครับดีที่สุดนะครับ นะครับก็คือแต่ว่าเวลาจะดูแมปนะครับดูแมปก็นี่เอานะครับทุกคน ลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเล่นได้แน่นอน
Boosters engaged.
ในการใช้ skill นะครับคราวนี้เปลี่ยนนะครับใช้ skill ก็จะเป็นปุ่มที่ทุกคนตั้งนี่แหละของผมจะเป็น Q ใช้ skill
Should have brought a bigger blade.
เวลาใช้ปุ่มนะ
Blood.
เวลากดค้างเนี้ย
Phase one complete!
เราต้องกดค้าง กดค้างแล้วก็หันเมาส์นะครับหันเมาส์ไปมาอย่างเงี้ยเออ
Checking in.
นะ skill สองก็เหมือนกันนะครับ skill ลากนี่เป็นอย่างนี้หมดนะครับ นะก็ใช้ใช้เมาส์เมาส์ในการหมุนนะ เออ
You have defeated an enemy.
ในการโจมตีปกติโจมตีปกตินะครับโจมตีธรรมดาให้เรา คลิกเมาส์นะครับ คลิกซ้ายเออ ขวาจะเป็นการโจมตี creep แบบนี้โจมตีป้อมนะครับ
Could use a couple more enhancements.
นะ โอเค ก็คืออย่าไปเล่นเลยนะครับผมว่ามันแบบมันไม่ค่อยถนัดนะครับ ถ้าใครแบบคือถ้าใครเล่นในคอมช่ำจริงๆนะครับอันนี้คือแบบว่ายังไงเขาก็เล่นเป็น คืออันนี้สำหรับคนช่ำๆเลยนะเพราะแบบแม่งเล่นอย่างยากอ่ะ เนี่ยดูดิกว่าจะกด skill ได้อ่ะแม่งมันยากอ่ะทุกคน คือถ้าใครเคยเล่นแล้วนะครับจะรู้เลย นะครับ
จงสูญสลาย
มันกด skill ลำบากมากนะครับทุกคนก็คือแบบ ไม่ใช่อะไรนะ โอ้โห
Onslaught.
นะคือแบบอย่าไปเล่นเลยผมแนะนำให้ไปเล่นพวก Free Fire ดีกว่านะครับ Free Fire ดีกว่านะครับ Free Fire จะดีที่สุดนะครับ Free Fire จะดีที่สุดนะครับ Free Fire พับ จี อะไรประมาณนี้เพราะว่าคีย์บอร์ดนี้เป็นคีย์บอร์ดสำหรับเล่นเกม พับ จี โดยเฉพาะนะครับ เรามาเล่น
Bloodbath.
ก็เล่นได้นะครับแต่ เล่นยากเนี่ยแค่นั้น โอเคคลิปก็เจ็ดนาทีแล้วนะครับ อัดตั้งแต่
Dominating.
ผมน่าจะอัดตั้งแต่ยี่สิบนะครับก็ตัดไปตัดมาจะเหลือแค่สิบนาทีนะครับ คือถ้าเอาเมาส์ออกมาเนี่ยเมาส์ออกมาแล้วก็กด skill นะครับกด skill ในคีย์บอร์ดนะกดใช้ skill ในคีย์บอร์ดนะ จะเป็นแบบนี้ถึงจะใช้ไม่ได้นะครับ
Legendary.
เดียว คือของนำไงเลยชุดเดียว โอ้ย คลิปก็ลงวันนี้แหละนะครับลง
Legendary.
ลงวันที่แปดนะครับ ตัดแล้วก็ลงเลย ต้องเอาไปตัดต่อในคอมก่อนนะครับ โอเคประมาณนี้แหละนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้นาคอสด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม สวัสดีครับผม